กระทงใบตองของทางเราครับใช้ซ้ำแล้วก็นึ่งได้เนี่ยแต่ว่าจะนึ่งได้สักกี่รอบเนี่ยวันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูครับ ข้อมูลบอกไว้ว่ากระทงใบตองของเราเนี่ยนึ่งได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ พี พี Food Grade นะครับแล้วก็ไม่มีการหดตัวสามารถทนอุณหภูมิน้ำเดือดได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเอาไปแช่เย็นได้อีกด้วยเนี่ยผมก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมาวัดแล้วนะครับว่าน้ำเนี่ยมันเดือดจริงๆเรามาเริ่มการทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงก็ยังอยู่ทรงดีนิ่มๆนิดนึงนะครับแล้วผมจะปล่อยให้เย็นตัวเป็นปกติก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มอีกทีในรอบที่สองแล้วรอบที่สองครับผมก็ทำขั้นตอนเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนรอบก่อนหน้านี้เลยครับทั้งรอบที่สามแล้วก็รอบที่สี่ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็ทดลองมาเรื่อยๆจนถึงรอบที่สิบแล้วนะครับก็เอาจริงๆคอนเทนต์นี้นี่เรียกว่าถ่ายทั้งวันเลยนะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองดูว่ากระทงใบตองของเราเนี่ยมันนึ่งได้สิบครั้งก็ยังเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆนะเอางี้ดีกว่าตอนนี้ผมอยากรู้แล้วว่าแบบถ้าเป็นน้ำร้อนที่มันเดือดๆไปเลยไม่นึ่งแล้วเอาลงไปต้มเลยสักยี่สิบนาทีเนี่ยจะเป็นยังไง สรุปแล้วนะครับก็ยังปกติดีทุกอย่างนะครับอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่ากระทงใบตองของ Mawincenter ครับสามารถใช้ซ้ำได้ครับแล้วก็นึ่งได้ไม่จำกัดเลยผมอยากจะแนะนำว่าต่อให้มันสามารถใช้ซ้ำได้ก็จริงนะครับแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือควรไม่เกินสองครั้งนะครับจะดีกว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจนะครับอยากจะเอากระทงใบตองของเราเนี่ยไปใส่ขนมนะครับก็สามารถติดต่อ Mawincenter Shop ได้หรือสามารถจิ้มตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับผม